อ๋อ
สามเอสเทอร์โบ ออโต้
มันคือรถอะไรครับมันคือรถอะไรวะฟ้าง
ที เอฟ อาร์พี่
มังกรทอง
อ๋อมังกรทองเหรอ
บ้านเราเรียกมังกรทองพี่
อันนี้คือของฮาร์เลย์ที่
อือหือ
สไลด์ลงมาใช่ไหมใช่
นี่เป็นขาสไลด์ใช่ไหม
ใช่ครับขาสไลด์ที่แบบว่าดึงรถขึ้นอัตโนมัติครับ
เขาเอามารับรถข้างล่าง
เอาเนี่ยเอาไว้แบบขนฮาร์เลย์โชว์
ใช่ครับก็เป็นพวกรถเบาๆหนักมากก็ไม่ดี
หล่อจัด
ข้างล่างเป็นแบบถุงลมพี่หรือไม่ใช่ถุงลมถุงลมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เอาไว้โหลดลงเตี้ยเหรอพี่หรือไง
ใช่ครับถุงลม หน้าหลัง
โคตรมัน
ยุคเก้าศูนย์เลย
เสียงมันใกล้เข้ามาทุก
แต่ที่ผมทำไม่ได้ก็ทำในเนี้ย ใช่ก็มีเครื่องมือที่ทำรถได้เลย
อ๋อ อันนี้อะคาวเหรอพี่
นี่ล่าสุดไปโดนไปอีกหมื่นหมื่นกว่าบาทเหมือนกันคันนี้
<laughs>
งาน Car Coffee งาน Car Coffee ไม่เป็นงานที่แดกตังค์ผมมากเลยนะ
แดกตังค์ทุกคนพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แดกตังค์ทุกคนอันนี้พูดความจริงเหี้ยนี่รถรถดีๆยังพังอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยถุงลมผมแม่งมาจอดนี่แม่งวางนี่ยังน้อยนะที่มีหกเจ็ดลูกนะ
พังทุกคันไอ้
จีนแม่งไม่ดีหรอกจริงๆอ่ะผมกะว่าแม่งพังอีกรอบกูเปลี่ยนของอเมริกาใส่แม่งเลย
เออแต่ราคามันก็คนละเรื่องกันพี่
ใช่ มาก็ต่างเนาะนี่รถติดทั้งเซ็ตแม่งไม่กี่หมื่นของอเมริกาสตาร์ทก็แสนกว่าแล้ว
นี่คราวแล้วใช่ไหมพี่
ใช่คราวครับอันนี้เป็นแวนจะเป็นปีเดียวกันเลยมันจะอยู่ในในเจนเดียวกันครับ
ผมชอบคราวจริงเนาะ
ใช่ชอบชอบ
แบบว่าเป็น
ผมว่ามันดีไซน์แล้วก็ผมว่ามันดู
อืม
มันดู มันดูต่างอ่ะในรถยนต์ปีเดียวกัน
ใน ในปีนั้นเป็นในปีนั้นๆนะถ้าปีใหม่ๆก็ไม่ค่อยชอบแล้วใช่ไหมพี่ครับ
ผมจบจบกันที่ปีเจ็ดศูนย์เลย
โอ้
ใช่
รถตู้ อันนี้เบนซ์เหรอ
พี่เบนซ์ครับ เบนซ์มูนเนี่ย
ผมชอบว่ารถพี่มาก็จะเป็นมูลทุกคันนะมีสติ๊กเกอร์อะไร
ผ่านนะครับผ่านกันดู
อัมพาดยังมูลนะ <laughs> เดี๋ยวว่าแต่เอาผ่านเลยแลมโบยังมูลเลยพี่
ข้างล่างนี้พี่
<laughs> คันนี้คันนี้ที่คันนี้ที่ขับไปเที่ยวมาเลยใช่ไหมฟอร์ดนี่
มีครับ
ใช่
อะไรนะเปิดเปิดอยู่แล้วไม่ได้ล็อกนะ ล็อกว่าลองดู
ใช่ครับ
เชื่อแล้ว พี่ก็เป็นคนดูแลพี่นี่ว่าดูแอร์ดิ <laughs> แอร์โคตรเยอะเลย
สองฝั่งนะพี่แอร์นี้สองฝั่งไม่ใช่ฝั่งเดียวนะ แอร์บ้าน
นี่ Welcome to Moon Eye
บ้านเป็นแบบว่าเอ้ยเขา
ใช่แต่ไม่ได้แบบว่าไฮโซเลยมันก็อยู่แบบชาวบ้านนะ
โต๊ะ โต๊ะซันซันไง
ไก่นี่ไก่งวงนะนี่นี่ดู
เออมีไก่งวงด้วยนะ
อ้าวก็มีดู เห็นไหมนี่ไก่ชิกิวชิวกี้เอ๊ะไก่ขน
คืออันนี้เพื่อให้ลูกได้ศึกษาถึงธรรมชาติเลยนะครับ
ใช่ฮะศึกษาการผสมพันธุ์สัตว์
การธรรมชาติ มีสวนด้วยโอ้โห
สวนด้วยสวนอันนี้อันนี้คือเป็นเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะยุ่งเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกผมเลยเนี่ยช่วงโควิด
ปลูกต้นปลูกต้นไม้เหรอครับ
ปลูกต้นไม้ให้ตายปลูกยังไงให้มันรอดแค่นั้นเลย ไม่ได้เอางามนะเอาให้รอดเลยเดียว
ฟางรถบ้านโคตรเยอะอ่ะ
โอ้โห
ชอบรถบ้านจัดๆอ่ะ
ใช่เราครอบครัวไง
อ๋อ
ไปแม่งไปปุ๊บเสียบปลั๊กกูนอนได้เลยอะไรเงี้ยเออ
ไม่เสียค่าที่พักด้วยบ้านเยอะจริงว่ะ
ใช่
ค่าน้ำมันรถบ้านนะครับ <laughs> รู้เรื่อง มีอีกเหรอพี่ข้างหลังมีอีกเหรอครับ
กำลังยังไม่เสร็จเลยข้างหลังยังแบบแบบ จะเป็นโปรเจกต์ถัดไป หลังจากที่ทุกอย่างนิ่งแล้วผมก็จะแบบ หลังฝนแหละเดี๋ยวทำสนาม
อื้อหือดูลูกนี่ ส้มโอส้มโอ
ใช่ส้มโอนี่ออกทั้งปีนะบ้านผมอะ
โอ้มีคนเข้าไปเล่นสนามเยอะแล้วนะครับตอนนี้ปกปักปกปัก
ใช่แต่ตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่อ่ะ
เรือยังเป็นมูล
ผมก็แบกเรือไปเลยแบกเรือไปบริจาคเอาของไปบริจาค
โคตรมันเลย
เออ save อุบลนะ
เรือมูล เรือมูลเรือมูล
ตอนนี้รังสิตก็มีนะพี่เอาจริง save รังสิตด้วยนะพี่
เอาไปด้วยมันใครมีมาไม่มาขอความช่วยเหลือมาทาง MOONEYES เลย
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แตงโมเหรอ
ตรงนี้เหรอ ดูรถราคาหลักล้านนะจอด
แล้วราคาหลักล้าน จอดจอดให้ห่านขี้เล่นนะพี่
เฮ้ยมันไม่เข้าเห็นปะไอ้เหี้ยมันเริ่มเข้าแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยในพวกนี้แม่งต้องตีแล้วไอ้สัสแม่งเริ่มหลามแล้ว
โอ้ยแตงโม double door เว้ย
double door ด้วยนะ
จอตู้ซื้อ
อืม
นี่ แอล วี อะไรเขาเรียกอะไรนะตัวนี้ อ่าตู้ข้าวครับตู้ข้าวตู้ข้าวใส่ซาลาเปาใช่
มันเปิด
อันนี้
พี่มาร์คชอบโฟรถโฟล์กอยู่แล้วเหรอครับหรือว่ายังไงพี่
เขาเรียกว่าศึกษาด้วยเราต้องเล่นด้วยเพราะว่าเพื่อนเราเล่นเราต้องเล่นตามเพื่อน
อันนี้เพื่อนยังไม่ขายหนีนะ
ผมคุยกับมันไม่รู้เรื่อง อ่ะยังไม่หายหนี
ยังไม่ขายหนี
โอ้วันนี้นาวี
โคตรแพงเลยตอนนี้
เดี๋ยวผมผมอยากรู้ราคาคันนี้มากกว่าไอ้ไอ้ตู้ทึบเนี่ยไอ้แตงโมตู้ทึบเนี่ยแพงใช่ไหมพี่
ตอนนี้แพงเมื่อก่อนตอนผมซื้อก็ห้าหกแสนประมาณนี้ก็คือเต็มแล้วนะราคาที่ผมซื้อคือเต็มแล้วแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นล้านแล้วไง
เออ แม่งโคตรแพงเลยเว้ยรุ่นเนี้ยเพราะว่าแม่งหายากเลยแปลกมากเป็นที่มันไม่มีกระจกเนี่ย
ใช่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 
ใช่ไหมหรือผมเข้าใจผิดพี่
ไม่มันเป็นตู้ทึบใช่มันจะหายากกว่าครับมันน้อยกว่า ส่วนมากก็จะเป็นทึบมาทำอะไรเงี้ยได้ทึบเดิม
อืม ปกติก็โดนผ่าทึบไปแล้ว
ใช่ใช่ นี่เป็น double cab
แต่ละคันนี่ เคยเอาไปกางเต็นท์จริงๆไหมพี่คันนี้เคยเอาไปกางเต็นท์ไหม
ฮะ เฮ้ย โอ้โหตอนน้ำท่วมอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยืนกันแล้วผมว่าไปพาลูกกับเมียไปอาบน้ำอันนี้เขาอยู่กับลูกน้องเขาอีกคนนึงไอ้เหี้ยเขายืนคุยกันเลยพี่คันไหนแม่งถูกคันไหนแม่งแพงกว่ากัน คือต้องเลือกแล้วไงเอาคันไหนคันนึงเพราะแม่งขับรถเป็นคนเดียวอ๋อ
คว้ากันนี้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งคว้าคันนี้สัตว์
ที่ไหนได้คันแพงกว่า
แม่งทิ้งกระบะตีเทนผมแม่งอยู่ในน้ำเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมก็รีบกลับเลยแม่งโทรบอกน้ำท่วมผมรีบซัดรถกลับไปเลยไปวิ่งรื้อของเอาหูแม่งลากคือออนนุ่งออนนี่ไม่เก็บเลยนะ ขับหนีน้ำท่วมอ่ะน้ำป่า
น้ำป่าเหรอครับ
มันมากันเร็วขนาดนั้นเลยพี่
มา
เร็วเร็ว
อุ้ยโคตรเร็วแล้วผมอ่ะเอารถอะไรออกเสร็จใช่ป่ะผมก็ขี่รถสร้างผมเองผมผมใช้รถนี่เนี่ยไอ้เครื่องดึงอ่ะ
เออ
เออผมพกไปมันคันเล็กไงสร้างเองขี่เข้าไปแล้วไปเก็บของแคมป์เราอะ เก็บขึ้นมาแบบเฮียแบกไม่ได้เว้ยเอาไงวะเอาขึ้นหนักๆเว้ยเอาแม่งสูงๆมันจะได้ไม่ไปเว้ยแล้วเสร็จก็ก้มหยิบก็เฮ้ยเฮียมันมันลึกจังน้ำมันมานี่แล้วหันไปดูอ่ะแล้วไม่มีไฟอ่ะไฟแม่งขึ้นอยู่เงี้ย เชี่ยรถเก่งรถกระบะไม่รู้สีขาวแม่งลอยตามน้ำอ่ะ
เชี่ย
ที่ไหนคอมาเดือพี่
ไอ้อะไรวะตรงนครนายกอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
จำได้อยู่นครนายกพี่ไม่ไม่ได้แบบเป็นที่กลางเต็นท์เลยพี่คือไม่ได้เข้าไปลึกอะไรเลยไม่ได้อยู่ในเขาเลยเป็นแบบมีรีสอร์ทให้นอนเลยแถวนั้นน่ะ
นี่คือไปเที่ยวกันเหรอพี่ <laughs>
แต่น้ำป่าแม่งมาเฮียแล้วแบบ
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์กูทิ้งเลยเฮียหายไปดูมอไซค์ไอ้เฮียมอไซค์แม่งจะจมแล้วอะแต่ไม่ได้ดับเครื่องไง
ก็ <laughs>
ก็เลยขี่ออกแล้วตุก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 แม่งคือท่อแม่งมิดน้ำไปแล้วอะออกมาได้โอ้โหสัตว์รอดเลย
ปีไหนเนี่ยพี่ที่พูดถึงอะ
กี่ปีแล้วสามสี่ปีแล้วสามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีที่แล้วอ่ะ
นี่ดูโฟกอะ
ใช่นี่รถแบบ
ก็รถบ้านที่เห็นจอดอยู่หน้าหน้าห้องน้ำอ่ะรถบ้านคันนั้นแหละลากออกมาโดยที่ไม่มีล้ออ่ะ
อันนี้เขาว่าลุยนี่ อ๋อ
ล้อหลุดอ่ะ
ล้อหลุดไปเลยเหรอ
ลากแบบว่าล้อหลุดล้อหลุดออกมาเลยอ่ะรถบ้านคันนั้นอ่ะ
เขาใหญ่นะได้ เออ
เป็นบักกี้อ่ะ
แต่อันนี้มันเป็นของ เชี่ยเลยครับ
ต้องถามล้างยังไงพี่มัน
เอาล้างแม่งเลยแม่งลุยหมดทุกอย่าง
นี่พี่ทำบ้านเพื่อเพื่อจอดรถอันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็แบบไม่เพื่อเพื่อแบบเพื่อพี่เพื่อนมานอนอ่ะทำห้องไว้ให้นอน อ่าอะไรแบบมาจะได้แบบเผื่อโวยวายแดกเหล้ากันก็อ่ะนอนนี่แล้วกัน
เฮ้ย มึงจะสตาร์ทไปไหน
ติดติดอยู่ครับ
ติดติดรถติดนี่ก็จะเป็นสโต สต็อกของมูนไอแล้วก็จะเก็บไว้ในบ้าน
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียดื้อ
อย่าไปสตาร์ทมั่วซั่วเลย
ของเล่นเยอะ
<laughs> เยอะจริงครับ สุดแล้วนะเรามาสุดที่แล้ว
สุดสุดแล้วสุดแล้ว
ควรจะดูโฟกมากกว่าความจริงแล้วอ่ะ
วันนี้เรามาสุดจริงๆครับ
มากกว่า
ต้องขอบคุณพี่มาร์คคราวที่แล้วมาไม่ได้ถึงตรงนี้เพราะมันมืด อืม
นี่ก็
อย่างคันนี้ก็แพงใช่ไหมพี่
ล้านกว่า
อืม โอ้พี่เก็บไว้ราคาขึ้นยิ่งกว่าทองอีก
เราเก็บแล้วก็คือด้วยผมมีรุ่นพี่ดีด้วยครับแกดูได้ว่าทะเบียนตรงแท้ไหมผมจะเก็บแต่รถที่มีทะเบียนแท้อย่างเดียว
อืม
ถ้าไม่ไม่มีทะเบียนอย่างเงี้ยพ่อผมรู้อย่างเงี้ยมีคนไปบอกที่แกให้คนมาขนทิ้งเลยนะเมื่อก่อนผมขี่รถอินวอยอ่ะ
อ๋อ
เอส อาร์ สมัยผมเรียนปวสอ่ะ จอดไว้แล้วแกรู้ว่าแม่งรถไม่มีทะเบียนแกสั่งลูกน้องเอารถกระบะขนไปทิ้งไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยหายไปเลยสัตว์
จริงเหรอพี่
เหี้ยเขาบอกโอ้โห แกไม่เอาไม่เอาผิดกฎหมายไม่เอาเลยครับ
ไม่ช่วงนี้มันไว้จอดซิงเกิลอีกคันนึง
อืม
รอซิงเกิล
ต้องมีซิงเกิลอีกคำหนึ่ง
ผมฝากเรื่องล้อผมด้วยนะพี่เผื่อเจอ อยากเปลี่ยนยางอะไรบอกวินนี่นะ
โอ้พี่ ใครใครจะไปมีครับ
มันเป็นยางซุปเปอร์คาร์เอายี่ห้ออะไรกำหนดไหมพี่
Pirelli อ่ะพี่ Pirelli มิชลินได้หมดขอเป็น
Pirelli อย่างเดียวเลย
run flat
แสดงว่าหายากแน่
มีทุกรถจริงๆนะพี่มาร์กนี่
ไซส์มันไม่มีแล้วไง
แล้วก็ใช้งานจริงๆนะเอาไปแคมป์เอาไปอะไรพัง
ใช่พี่
ก็จอดซ่อมอะไรเลย
อืม
ตู้ทึบ
นี่คือคู่หูที่จะขับรถไปด้วยตลอด
ใช่น้องก็ไปกับผมตลอดอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
เจอกันตลอด
เหลือกินนอนด้วยกันแล้วตอนนี้
อืม โอเคผมมาถึงตรงนี้แล้วต้องขอบคุณพี่มาร์คมากนะครับ
ครับผม
โอ้โห ผมได้คลิปแบบ
<laughs> ล้นเลยนะก็คือทำคอนเทนต์เผื่อไปเลย
อุ้ยถือ ถือจนปวดแขนอ่ะ อืมโอเคขอบคุณพี่มาร์คมากครับสวัสดีครับ
ได้ ครับผมครับสวัสดีครับ